GeForce NOW powered by Bro ส่งมอบประสบการณ์คลาวด์เกมมิ่งระดับโลก เปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ ภายใต้สโลแกน คอมไม่แพงก็แรงได้ Bro ก้าวขึ้นแท่นผู้นำด้านเทคโนโลยีคลาวด์เกมมิ่งในประเทศไทย ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ NVIDIA ค่ายเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ของโลก ในฐานะ NVIDIA GeForce NOW Alliance Partner เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย พลิกโฉมประสบการณ์การเล่นเกมของคนไทย เข้าสู่ยุคใหม่แห่งคลาวด์เกมมิ่ง พร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมและเป้าหมายที่จะเป็นผู้ให้บริการ GeForce NOW ที่ดีที่สุดในระดับภูมิภาค
ครับผมวันนี้เป็นวันเปิดตัว NVIDIA GeForce NOW powered by Bro นะครับ เป็น Cloud Gaming เจ้าแรกและเจ้าเดียวของไทยนะครับผม
ค่ะความพิเศษของเกมตัวนี้เป็นยังไงคะ
ความพิเศษของตัวนี้คือว่าคอมเราอยู่ภายใต้สโลแกนคอมไม่แพงก็แรงได้นะครับผม โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปซื้อคอมเครื่องละ 3 4 5 หมื่นแล้วเพื่อจะเล่นเกม คุณสามารถที่จะ เช่าเราได้ในราคา 200 บาท 300 บาทถึง 600 บาท แล้วก็สามารถมีคอมพิวเตอร์แรงๆ เอาไปใช้ได้เลยครับผมทำให้ทุกคนสามารถเล่นเกมแบบ Triple A ได้เลยครับผม ถูกต้องครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อคอมใหม่แต่ไม่มีตังค์เราคือทางออกครับ ครับเราก็จะมีการทำแพ็กเกจคู่กับทาง True นะครับ ทาง True เราก็จะเป็นแพ็กเกจคู่กันคือว่า 999 บาท ก็จะได้ Unlimited Internet แล้วก็ได้ Unlimited เป็น Super Lane เลยครับผมสำหรับการเล่นเกม ส่วนกับทาง AIS เราจะเป็นการร่วมมือกันในเข้าไปในเป็น AIS Play อะครับ Playbox เพื่อให้เปลี่ยน Playbox ไปเป็น Entertainment ตัวเล่นเกมได้
ตั้งเป้าการตลาดอย่างไรบ้างคะสำหรับกลุ่มคนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ตั้งเป้าไว้สิ้นปีเราตั้งเป้าไว้ 300,000 คนครับผมที่จะได้ฐานผู้ใช้งาน
ค่ะแต่เปิดตัวก็ได้รับ feedback การตอบรับที่ดีมากๆรู้สึกไงบ้างคะ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ตอนตั้งแต่เปิดตัวมาได้รับอยู่ที่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ60,000กว่าคนแล้วครับวันนี้นี่เปิดมาหลักสัปดาห์เพราะฉะนั้นเรากำลังเติบโตขึ้นเป็น hockey stick อะครับผม
สามารถมา
มีแผนตอนนี้ทุกวันนี้เราขยายต่างประเทศตั้งแต่ day one เลยครับผมเรามี
ค่ะ
operation from day one เรามี เรามีเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียที่เป็นฐาน user เราอยู่แล้วประมาณ 20%ครับ มีเยอะครับ มีเยอะ กลุ่ม gaming เราถือว่าเราเป็นประเทศไทยชอบเล่นเกมอันดับ 4 ของโลก เพราะฉะนั้นเรามีฐาน gaming ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆครับผม คือคนไทยเนี่ยหนึ่งชอบเล่นเกม 2 เราประเทศเราเนี่ยดี 3 เรามีทรัพยากรจำกัดเมื่อเทียบกับจำนวนราคาคอม PC
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้มาแก้ปัญหาว่าเราสามารถที่จะซื้อไม่ต้องซื้อคอมก็ได้ก็ได้เล่นเกมดีๆได้ มันจับปัญหาของเรื่องว่างบประมาณไม่ต้องซื้อคอมเครื่องละ 3-4 หมื่นสามารถเล่นได้เลยครับผมไม่ต้องมีละครับผมอยู่กับผมคือไม่ต้องมีการ์ดจอคือเช่ากับทางผมมันคือการเช่าการ์ดจอเลยครับผมเกมดังๆเรามีเกมดังๆกว่า
ค่ะ
2,200 กว่าเกมนะครับผมอยู่ในนี้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกม 33 เกม Cyberpunk เหล่านี้อยู่ในของเราหมด
ค่ะ
Marvel Rival เอ่ยอะไรเอ่ยอยากจะฝากเว็บไซต์ www.bro.game นะครับผม bro.game ไว้นะครับผมคอมไม่แพงก็แรงได้ครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว